สวัสดีครับพบกัน EP ที่ 16 ตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติ หัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการหา inverse เนาะถ้าเป็นฟังก์ชันปกติเราเรียนฟังก์ชันก็จะมี inverse ของฟังก์ชันมี inverse ของฟังก์ชัน ถ้าเราเรียนฟังก์ชัน expo ก็จะมี logarithm เนาะที่เป็น inverse ของเขา ทีนี้นะครับเราอยู่ในหัวข้อฟังก์ชันตรีโกณมิติเช็คเช่นเดียวกันมันก็จะมี inverse ของเขาเช่นเดียวกัน โดยปกติ inverse ของฟังก์ชันจะต้องเป็นฟังก์ชันแบบ 1 ต่อ 1 นะครับ ถามว่าฟังก์ชันตรีโกณเป็นฟังก์ชันแบบ1 ต่อ 1 ไหมนะครับ เป็นนะครับฟังก์ชันตรีโกณเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 วิธีเช็คว่าเป็นฟังก์ชันก็คือสเกลง่ายสุดในการเช็คก็คือเช็คแบบเม็ดฝนนะครับนักเรียนคุ้นเคยกับคำนี้หรือเปล่าตอนสมัยเรียน exponential logarithm นะครับ ก็คือการลากเส้นจากด้านบนลงมาด้านล่าง ถ้าเกิดกราฟโดนเพียงแค่จุดเดียว แบบนี้เราเช็คได้ว่ามันเป็นฟังก์ชันคำว่าจุดเดียวไหมนี่ก็จุดเดียวนะครับ ไม่มีมากไปกว่า 1 จุด แบบนี้ลักษณะนี้นะครับ เราเรียกมันว่าฟังก์ชัน ที่เห็นตรงนี้เป็นกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ sin x เราเรียนเรื่องกราฟของฟังก์ชันมาแล้วนะครับ ลักษณะสำคัญของ y เท่ากับ sin x ก็คือจะมีตัดแกน y ที่จุด0เนาะจำได้ไหมครับ สูงสุดอยู่ที่ 1 ต่ำสุดลงมาอยู่ที่-1ประมาณนี้นะครับ เรื่องที่แล้วย้อนกลับไปดูนะครับ ทีนี้พอมันเป็น inverse นะครับ inverse กฎของ inverse ง่ายๆเลยก็คือกฎของ inverse นะครับ กฎมันก็คือเราเปลี่ยนง่ายเลยนะครับ เปลี่ยน x ให้เป็น y หรือเปลี่ยน y ให้เป็น x เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของ inverse ดังนั้นแล้วนะครับ จากกราฟ y เท่ากับ sin x เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเปลี่ยนเป็น inverse สีแดงๆเนี่ยนะก็จะเป็น x เท่ากับ sin y ถามว่าแล้วกราฟของ x เท่ากับ sin y มันเป็นลักษณะยังไงx เท่ากับ sin y ก็จะได้รูปอย่างนี้นะครับ จากเมื่อกี้มันไปกระดึกกระดึกกระดึกแบบนี้ คราวนี้มันโดนพลิกกลับมาเป็นรูปแบบนี้เหมือนรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมก็ลองจินตนาการตามนะครับ ทีนี้เช็คความเป็นฟังก์ชัน เช็คความเป็นฟังก์ชัน เราก็เช็คแบบเป็นฝนตกแบบเมื่อกี้ปึ๊บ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 เราจะเห็นว่าเอ้ามันโดนมากกว่า 1 จุด ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้แค่เส้นเดียวนะครับ ก็มากกว่า 1 จุดแล้วแสดงว่ามันไม่เป็นฟังก์ชันแฮะตรงนี้นะครับ กราฟของ inverse ไม่เป็นฟังก์ชันอ้าวแล้วหยุดอยู่แค่นี้เหรอ เรียนแค่นี้เหรอ ไม่ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าในส่วนของการหา inverse เนี่ย นักคณิตศาสตร์เองก็อยากจะได้จุดที่เหมาะสมในการเอามาคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดกราฟ inverse function มาแค่นี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ สีม่วงๆนี้นะครับ เอาสีใหม่ก็ได้ ช่วงนี้ประมาณนี้ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะนั้นแปลว่าจุดอื่นๆไม่เอาอะนี่ตัวนี้นะครับ ตัดตัวนี้ทิ้ง ตัดตัวนี้ทิ้ง เพราะฉะนั้นจะเหลืออยู่แค่นี้ ยกมาแค่นี้ นี่เอามาแค่นี้นะครับ เอามาพิจารณาความเป็น inverse เมื่อยกกราฟมาเพียงแค่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดความเป็นฟังก์ชัน เราเรียกความเป็นฟังก์ชันตรงนี้ว่าฟังก์ชัน arc sin อย่าลืมนะครับว่าเรากำลังพูดถึงกราฟของ y เท่ากับ sin x พอเปลี่ยนเป็น inverse function ก็คือ x เท่ากับ sin y x เท่ากับ sin y แต่ด้วยความที่คุ้นเคยนะครับ เวลาที่เราเขียนเป็นสมการเนี่ย เราจะเริ่มต้นด้วย y เพราะฉะนั้น ไม่ยากนะครับ เราก็ดึงไอ้เจ้า sin ตัวนี้ ย้ายมาฝั่งนี้ ย้ายมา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  มาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ y เท่ากับ ย้ายเจ้า sin มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เกิดค่า y ตัวเดียวเนี่ย เราเรียกมันว่า arc sin แทนที่เราจะใส่ sin ตัวเดียว เราก็จะมีเติมคำว่า arc sin ตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะครับ y เท่ากับ arc sin อันนี้เป็น นิยามเบื้องต้นในการเขียน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวความเข้าใจ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตามทันตรงนี้เองนะครับ ตรงนี้ถ้าแปลให้หน่อยเนี่ย ความหมายของเขาก็คือ มุม อะไรเอ่ย มุมอะไร ที่อ่าน ค่า sin ค่า sin แล้วได้ x ถามว่ามุมนะ มุม คือ y ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรื่องของความหมายเราไปดูที่แบบฝึกหัด ตอนนี้มาดูความ อธิบายนิยามแล้วก็ความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับ ยังอยู่ในหน้านี้อยู่นะครับ เราจะสังเกตว่ากราฟที่เราตัดมาเนี่ยนะครับ เป็น ฟังก์ชัน inverse ของฟังก์ชัน y เท่ากับ sin x เราเรียกมันว่า arc sin x เท่ากับ y เราจะเห็นว่าในแกน x เนี่ยเราจะเอามาแค่ช่วงนี้ เห็นไหม ช่วงนี้ถึงช่วงนี้นี่แกน x นะครับ ซึ่งแกน x เนี่ยเราเรียกมันว่า ในการเรียนฟังก์ชันเนาะเราเรียกมันว่าโดเมนใช่ไหมครับโดเมนของความสัมพันธ์ แต่ตัวนี้เป็นโดเมนของฟังก์ชัน แบบฟังก์ชัน inverse ด้วย อันนั้นโดเมนของมันก็คือสมาชิกตัวหน้าเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างไหน ในช่วง-1เห็นไหมนี่-1ตัวนี้นะครับ ไปจนถึง 1 ตัวนี้ นี่คือ แกน x ถูกไหมครับ แกน x สมาชิกของแกน x เพราะนั้นแกน x เนี่ยเราก็ จะ ระบุโดเมนได้ไหมตัวนี้สำคัญนะ ช่วงแรกๆอาจจะดูแบบไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้วสมาชิกในแกน y ล่ะ range นะครับ อันนี้แกน x อันนี้แกน y เราสังเกตว่ามันเริ่มต้นที่ไหนเอ่ยพายส่วน 2 มันอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับพายส่วน 2 แล้วไปจบที่ข้างล่างตรงนี้ ข้างบนกับข้างล่างตรงนี้นะครับ เพราะนั้น เวลาที่เราเขียนเราเขียนลบก่อนเนาะลบพายส่วน2กับพายส่วน2ข้างล่างกับข้างบนนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เข้าใจความหมายในส่วนของตัวนี้ด้วยเดี๋ยวจะไปสรุปด้านหลังก็จะมีคำว่าโดเมนกับคำว่า range อีกเดี๋ยวเรา อาจจะงงไปเสียเปล่าๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผู้เรียนเกิดความงุนงงนะครับขอใช้หนังสือจากหนังสือสสวทนะครับรูปที่27หน้า78ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช2560หรือเล่มที่มัน กระดาษเนื้อมันแบบยุยๆอ่ะหนักๆอ่ะเรียนลองไปเปิดดูนะครับอันนี้แสดงรูปภาพให้เห็นชัดเจนนะครับว่า ถ้าเป็นกราฟของ y นะครับ y เท่ากับ sin x เนี่ยจะเป็นสีเขียวๆตามนี้นะครับ ลักษณะของมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะ คือผ่าน0 0โค้งขึ้นมา1ลงไป1นะครับประมาณนี้ ทีนี้พอเป็น invert นะ y เป็น sin x ใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็น x เท่ากับ sin y เส้นของมันก็จะประมาณนี้ เส้นโค้งสลับกันประมาณนี้ แต่ด้วยความที่ตัวที่เราเช็คตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันนะครับ เช็คลงแบบเม็ดฝนเนาะ เจอกราฟแค่1จุดแต่ถ้าไล่ลงตรงนี้ปุ๊บ ไม่ใช่ละ1จุด2จุด3จุด4จุดแบบนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดมาแค่ช่วงเดียวคือช่วงนี้นะครับ คือช่วง พายส่วน2ลบพายส่วน2นะครับ มันก็จะมีคาบของมันอยู่ ก้ำกึ่งอยู่ในช่วงนี้ อันนี้คือตัวที่ระบุนะครับเวลาที่เราเขียน y เท่ากับ arc sin x ตัวนี้นะ อย่าลืมนะครับว่าคุณครูเอามาจาก x แป๊บนึงนะครับ x เท่ากับ sin y x เท่ากับ sin y นะครับย้าย y ไปย้าย sin ไปนู่นนะครับ เราเติมเป็น arc sin x เท่ากับ y ตัวนี้นะครับ y เท่ากับ arc sin x ความหมายของมัน มุมอะไรเอ่ย ที่อ่านค่า sin เราได้ x ประมาณนี้เนาะคุณครูจะย้ำไปเรื่อยๆจนกว่านักเรียนจะตามตรงนี้ทัน เพราะว่าถ้าเกิดเรามองแค่ตรงนี้ มันจะ ไม่ปิ๊งไอเดีย ถ้าเป็นยกตัวอย่างก็ได้ y เท่ากับ arc sin เศษ1ส่วน2เอาง่ายๆตรงนี้แหละ sin อะไรเอ่ยได้เศษ1ส่วน2เนี่ยอ่านอย่างเงี้ย มุมอะไรครับที่อ่านได้ค่า sin แล้วได้เศษ1ส่วน2วงกลม1หน่วยใช่ไหมเวลาที่เราพิจารณา ค่า sin ก็คือค่า y ค่า y เป็นครึ่งเพราะนั้นแปลว่ามันต้องชิด ตรงนี้หน่อยเนาะเพื่อค่า y ที่จะได้ตรงนี้ อ๋อมันคือพายส่วน6เพราะฉะนั้น ตัว y เนี่ย ก็จะเป็นพายส่วน6พายส่วน6ก็คือมุม30นั่นแหละไซน์มุม30เนี่ยจะได้1ส่วน2นะครับ ตามนี้เพราะฉะนั้นอ่านว่า มุมอะไรเนี่ยมุมเนี่ยมุมอะไร ที่อ่าน อ่านค่าไซน์ แล้วได้ เศษ1ส่วน2ซึ่งมุมที่ว่าก็คือมุม พายส่วน6อะไรประมาณนี้อย่าเพิ่งไปดูแบบฝึกนะครับ เรามาดู สิ่งที่โจทย์เขาเซตมาก่อนนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจอย่างหนักเลยนะ ว่า เขาตัดมาแค่ช่วงนึงเห็นไหมมันมีลักษณะแบบยาวเฟื้อยเลย ฉันจะตัดมาแค่บางช่วงเนี่ย ฉันตัดมาแค่ช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของแกน x ฉันตัดมาแค่ระหว่างเลขนี่-1ตรงนี้ กับ1ตัวนี้แกน x แกน x ก็คือตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข เป็นตัวเลขนะ เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ นี่นะครับ หรือโดเมนของเขานั่นเอง ส่วนตัวนี้ค่า y เนี่ย ค่า y เป็นมุมเด้อ มุมนะครับ หรือ range นั่นเอง ขอให้เข้าใจในส่วนนี้แหละนะครับ เพราะนั้นแปลว่าถ้าค่า y เป็นมุม ค่า y เป็นมุมใช่ไหม เวลาที่เราตอบเป็นมุมระบบเรเดียนใช่ไหม เพราะนั้นมุมมันจะอยู่ระหว่าง พายส่วน2กับ ลบพายส่วน2มันจะเป็นลักษณะนี้ y เท่ากับ arc sin x ค่าของมุมเนี่ยจะอยู่ระหว่างนี้ถึงนี้ประมาณนี้ ตอนแรกอาจจะดูยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยว ตอนทำแบบฝึกหัดจะย้อนกลับมาที่รูปนี้อีกครั้งหนึ่งโอเค ถ้ายังสงสัยอยู่ก็ดูที่ตัวอย่างตรงนี้ ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามุมอะไรเอ่ยที่ทำให้อ่านค่าไซน์ได้เซนส่วน2ใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่พายส่วน6เนาะมันมีอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่ว่านี่ก็คืออยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับ มันคือเจ้า5พายส่วน6เนาะ5พายส่วน6มันก็ได้เศษ1ส่วน2เหมือนกันนี่ไงพายส่วน6ก็ได้เศษ1ส่วน2แต่นะครับ เขาบอกว่า ค่าของมุมเนี่ย มันควรจะอยู่ระหว่างตอนนี้นะพายส่วน2แล้วก็ลบพายส่วน2คืออยู่ข้างบนเนี่ยตรงนี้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  นี่เห็นไหมตรงนี้อ่านว่า พายส่วน2เนาะ90องศา อันนี้อ่านว่าลบพายส่วน2เนาะ โอเค เพราะนั้นแปลว่ามันอยู่โซนทางด้านนี้ เฉพาะฝั่งนี้เพราะนั้นนี่ตามนี้เส้นนี้ ฝั่งทางด้านนี้เอาเฉพาะตรงนี้ เพราะฉะนั้น ตัวที่อยู่ทางด้านขวามือกับตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือแบบเมื่อกี้ อันนี้5พายส่วน6ที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะเราจึงไม่เอานะครับ เราจึงจะเอาแต่ฝั่งนี้ เพราะนั้นตัวนี้ก็จะตอบแค่ ไอ้เจ้าพายส่วน6ตัวเดียว อาจจะทำโจทย์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาย้อนให้ ในส่วนของ inverse ของฟังก์ชันโคไซน์จะไปเร็วนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่ากราฟของโคไซน์ก็จะประมาณนี้แหละผ่านจุด01นะครับ ทีนี้เช็คความเป็นฟังก์ชันโอเคเป็น ทีนี้พอ ใส่ inverse เข้าไป y เท่ากับ cos x ก็เป็น x เท่ากับ cos y นะครับ กราฟก็จะเป็นตัวนี้ x เท่ากับ cos y พอ x เท่ากับ cos y เช็คแล้วปุ๊บชนนะครับปุ๊บไม่เป็นฟังก์ชัน อันนั้นแปลว่าต้องเอามาช่วงใดช่วงหนึ่ง ซึ่งเขาเอามาช่วงไหน เอามาช่วงนี้นะครับ ตัวนี้วางประมาณนี้ถึงนี้เอามาแค่นี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง โดยความที่ ต้องการมาแค่นี้อันนั้นการที่เอามาแค่นี้ก็โดเมนก็คือ แกน x เนาะนะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันอยู่ระหว่างนี้แกน x อันนั้นเราก็จะเป็นลบ1กับ1โอเคเอาแล้ว range ล่ะ range ก็คือแกน y แกน y นี่คือคายพายล่างสุดนี่เป็นอะไร0เพราะฉะนั้นก็จะเป็น0จนถึงพายเห็นไหมเราดูแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น แปลว่าสำคัญมากเวลาที่เราจะต้องเอาไปใช้เนี่ยเราจะเอามาไม่หมดนะครับเราจะเอามาแค่ช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจำได้ก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับอันเมื่อกี้ก็คือจากเดิมคือ y เท่ากับ cos x เราก็จะเปลี่ยนใหม่เป็น x นะ x เท่ากับ cos y เราอยากได้ y ตัวเดียวแล้วก็เอา cos ไปนู่นนะครับ อันก็จะเปลี่ยนเป็น arc cos arc cos x เท่ากับ y หรืออ่านชื่อแบบเมื่อกี้นะครับว่ามุม อะไร มุมอะไรที่อ่านค่า cos แล้วได้ x มุมอะไรที่อ่านค่า cos แล้วได้ x มุมอะไรอ่าน cos ได้ x ซึ่งก็เราต้องไปหาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน เช่นเดิมนะครับหนังสือจากสสวท เห็นไหมตัวกราฟก็คล้ายๆกัน นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดมาแค่ช่วงเดียวก็ได้อย่างนี้ อันนี้เป็นในส่วนของโดเมน อันนี้เป็นส่วนของ range range จะอยู่ในช่วงนี้นะครับโอเค ลองดูสักข้อไหมลองดูตัวอย่างนะครับสมมติว่าโจทย์ให้หา มุมอะไรเอ่ยที่อ่านค่า cos ได้1/2 arc cos เป็น1/2เราจะสุ่ม4สุ่ม6ไปตอบ <laughs> สุ่ม5นะครับ ไปตอบแบบนี้ มันได้1/2ใช่ไหม cos 1/2ก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆกับแกน y เนาะตรงนี้ใช่ไหมครับด้านบนเศษ1/2เป็นบวกตรงนี้นะตรงนี้เป็น1/2 รูท3ส่วน2ใช่ไหม cos ก็คือค่า x คือตัวนี้ ด้านบนเนาะ มันคืออะไรมันคือมุมพายส่วน3จะบอกว่ามันค่า cos เป็น1/2มีอยู่ตรงนี้ที่เดียวก็ไม่ใช่นะครับ มันมีด้านล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็เศษ1/2กับลบรูท3ส่วน2ตรงนี้เราเอาค่า x ตรงนี้ใช่ไหมเพราะตัวนี้เป็น5พายส่วน3จะสังเกตว่า มุมที่อ่านค่า cos ได้เศษ1/2เนี่ยมันมีอยู่2ค่านะครับ ดังนี้นี่ตัวนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเขาบอกว่ามุมเนี่ยต้องอยู่ระหว่าง0ไปถึงพายนะเนี่ย0ไปถึงพายก็คือตรงนี้0ไปถึงพายตรงนี้คุณครูก็เลยเขียน เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ0ถึงพายเพราะนั้นแปลว่าเราคิดแต่ด้านบนตรงนี้เพราะนั้นแปลว่าไอ้รูปนี้ด้านล่างไม่คิด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะคิดให้มันถูกต้องเราก็จะคิดแต่ด้านบนตรงนี้เพราะนั้นก็คือ ลากไป0ถึงพายตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้อง y ก็จะตอบเพียงพายส่วน3เท่านั้นเพียงตัวเดียวนะครับ ต่อเนื่องนะครับ พอมาเป็น tan นะครับ ฟังก์ชัน tan เนี่ย y เท่ากับ tan x กราฟของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรูปเก้าอี้เนาะครั้งที่แล้วเราคุยกันอยู่ แต่ว่ามัน ตรงนี้ มันเป็นจุดขาดนะครับ จุดประหมายความว่าไง มันก็แบบใกล้เคียงแต่มันไปไม่ถึงไปไม่ถึงนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่แตะนะ อันนี้คือ y เท่ากับ tan x นะครับ พอเราใส่ invert เราจะพลิกมาเป็นแบบนี้ พอพลิกมาเป็นแบบนี้โดนแน่นอนนะครับ เช็คแบบนี้ปุ๊บปุ๊บนี่2จุด3จุด4จุด เพราะนั้นแปลว่าเราต้องเอามาแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ เขาก็ตัดมาแค่เส้นนี้ เอาเส้นตรงกลางนี่แหละเอาแค่นี้นะ เพราะนั้นการที่เอาแค่เส้นตรงกลางตรงนี้มาเนี่ยครับ ตรงนี้ บริเวณนี้ มันทำให้ ขอบเขตในการมองเนี่ยง่ายง่ายขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าโดเมนของ inverse function tan เนี่ย มันเป็นอะไรก็ได้เห็นไหมครับ มันไม่ได้ระบุตัวเลข มันไหลไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไหลไปยาวไปนู่นไปนู่นไปนู่น เพราะนั้นแปลว่าโดเมนของมันก็จะเป็น จำนวนจริงนะครับ ส่วน range ก็คือแกน y แกน y เนี่ยจะเห็นว่ามันหยุด เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามัน ไม่ได้เท่านะ ถ้ามันเท่าเนี่ยมันจะเป็นวงเล็บปิดแบบนี้เนาะ เพราะนั้นตัวนี้มันจะเป็นวงเล็บเปิดครับ วงเล็บเปิดหมายความว่าไง ก็ ไปไม่ถึงอ่ะพายส่วน2กับลบพายส่วน2ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการเช็คโดเมนกับ range ก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับ ไปดูข้อสรุปในหนังสือสสวทหน้า 86 เนาะ รูปที่ 32 อันนี้คือส่วนของโดเมนนี่โดเมนนะครับ ตัวนี้เป็นโดเมน ก็คือ แกน x ได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ไล่ฝั่งนี้ infinity ไปจนถึง ติดลบฝั่งนี้ไปจนถึงติดลบเป็นบวกฝั่งนู้นนะครับ ในส่วนของ range คุณจะต้องหาอยู่แค่ในช่วงนี้นะ ช่วงลบพายส่วน2กับพายส่วน2ซึ่งหมายความว่าไง เห็นไหมคุณครูใส่จุดเป็นโปร่งๆนะครับ ตรงนี้ ซึ่งแตกต่างจาก y เท่ากับ sin x จำได้ไหมกราฟ y เท่ากับ sin x คุณครูจะใส่ตรงนี้เป็นทึบ ตรงนี้ทึบเลย แต่ว่าตรงนี้ โปร่ง นั่นหมายความว่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเครื่องหมายด้วยนะครับ มันเป็นวงเล็บเปิดนะ เดี๋ยวไปทำแบบฝึกลองดูครับผม ในส่วนของเอกสารหน้า 129 นะครับ คุณครูได้สรุป นะครับ คุณสมบัติ ของฟังก์ชัน เปรียบเทียบโดเมนและ range เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ ลองไปสำรวจแล้วก็ไป เปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้ ตัว arcsine นะครับ range มันเป็นช่วง ช่วงนี้มันแปลว่าอะไรก็ถ้าให้คุณครูเขียนกราฟแบบเมื่อกี้แบบรีบๆนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เอาเฉพาะแกน มาทางด้านนี้นะครับ ทางด้านขวามือพายส่วน2ไปถึงลบพายส่วน2นะครับแกนในส่วนของ range นะของมุมนะตัวนี้เป็น y นะครับ แล้ว y เท่ากับ arc cos ตัวนี้แหละ arc cos arc cos ก็จะเป็นด้านบนใช่ไหมเราจะเอาด้านบน เป็นจุดทึบนะครับ arc cos arc tan ล่ะมันเป็นไง tan ก็จะเป็น sin หาร cos ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะให้คุณประโยชน์ของ sin มากกว่า วิธีการจำนะ sin หาร cos เพราะนั้นก็จะเหมือน sin เลยแต่ตรงนี้จะเป็นจุดบวก เหมือนคนใส่หูฟังอ่ะหูฟัง arc cot นะครับก็เป็นส่วนกลับของ tan cot ก็จะมี cos ขึ้นก่อน cos ขึ้นก่อนก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้ เป็นเหมือนคนใส่หมวก นะครับ arc sec เขียนไปเลยแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นลักษณะไงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ว่าตรงกลางตรงนี้จะ เป็นโปร่งๆนะครับ arc cosec ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตรงนี้จะเป็นโปร่งๆก็คือไม่รวมคำตอบในช่วงนี้นั่นเอง เอาเดี๋ยวไปดูนะครับว่า เส้นสีเขียวที่ครูลากให้ดูเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อเราในการทำโจทย์ในช่วงไหน มาดูกันครับ ก่อนที่จะไปถึงโจทย์อยากให้เราเข้าใจความหมายของ y เท่ากับ arc sin x กับ ตัวนี้นะครับ y เท่ากับ arc sin x ย้ำนะครับว่ามุม ที่อ่าน sin ได้ x มุมเนี่ยค่า y นี่คือมุมอะไรที่อ่าน sin แล้วได้ค่า x ย้ำนะครับอาจจะเขียนเป็น y เท่ากับ sin แล้วก็ยกกำลังลบ อันนี้ก็ arc sin inverse นั่นแหละนะครับ สมัยก่อนนี่เราจะคุ้นกับสัญลักษณ์ประมาณนี้แต่ว่าเราไม่เขียนนะครับเรามัน ดูแบบเชยไปแล้วเขาใช้คำว่า arc sin แทนนะครับโอเค แล้วก็ เผื่อป้องกันความเข้าใจผิดนะครับมัน มีคำว่า arc ไหมเราอย่าเอาไปปนกับคำว่า เซตาหรือว่า sin เซตาธรรมดาคำว่า arc ก็คืออย่างเช่น y เท่ากับ arc โอเคเอาใหม่ y เท่ากับ arc sin เศษ1ส่วน2ย้ำอีกรอบนะแปลว่าอะไรแปลว่ามันอ่าน sin ได้เศษ1ส่วน2มุมอะไรที่อ่าน sin ได้เศษ1ส่วน2มุมที่อ่าน sin ได้เศษ1ส่วน2คือพายส่วน6กับทางด้านนี้ ไม่เอาเราจะเอาเฉพาะทางด้านนี้ sin นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ y หรือมุมเนี่ย y เนี่ยเป็นมุมนะ หมายนั้นมุมเนี่ยก็คือมุมพายส่วน6ตัวเดียวในขณะที่ sin เซตาเท่ากับเศษ1ส่วน2 sin อะไรเอ่ยได้เศษ1ส่วน2เนี่ย sin เฉยๆนะไม่มีคำว่า arc นะมันอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเซตาที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นมุม พายส่วน6กับ5พายส่วน6 ย้ำนะครับว่า ไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างคำว่า sin กับคำว่า arc sin นะครับ ก่อนไปทำโจทย์เมื่อกี้บอกจะพาไปทำโจทย์แล้ว เราควรทราบเกี่ยวกับฟังก์ชันของ inverse ก่อน ข้อที่ 1 เลยเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนความหมายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เราจะเห็นโจทย์ลักษณะ y เท่ากับ arc sin x พอเขาอยากจะเปลี่ยนไปเป็น x เท่ากับ sin y เนี่ย มันสามารถทำได้นะครับ มันจะ มีโจทย์บางข้อที่เป็นลักษณะประมาณนี้อยู่ ซึ่งเขาเปลี่ยนไปกลับไปกลับแบบ เอ๊ะ บางทีเราก็งงว่า เอ้า มันกลับไปได้ยังไงอะไรเงี้ย อันนั้นขอให้เข้าใจด้วยนะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันเขียนได้นะครับ เปลี่ยนกลับได้ ถ้ามันเป็น arc cos x มันก็เป็น x cos y อย่างเงี้ย y ตรงนี้มันอยู่ตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ย เราสลับตัวอักษรให้เป็นแล้วกันนะครับ ข้อหนึ่งนี้ไม่น่าจะสับสนมาก ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ตั้งแต่แรกนะครับ มันก็จะไปได้พอสมควรอยู่ อันที่2นี่นะครับ อันนี้ใส่ดอกจันให้ เพราะว่าเวลาทำโจทย์เนี่ย เรามักจะเห็นตัวอักษรซ้อนอยู่ด้านนอก แล้วก็มี arc อยู่ด้านใน เราจะเห็นว่า ถ้าเรามองนะว่ามันเฮ้ยมันตัวเดียวกัน มันเขาเหมือนกับ a inverse ซ้อน inverse เนี่ย มันตัดกันได้ใช่ไหมใช่ครับ มันตัดกันได้ sin เจอกับ arc sin มันสุดท้ายมันจะได้ตัวเดิมนะครับ เป็นตัวนี้ cos เจอกับ arc cos อย่างเงี้ย tan เจอกับ arc tan อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะ เห็นได้บ่อยในการทำโจทย์นะครับ ในส่วนของอันนี้เขาเรียกว่า sin นำเนาะ sin นำอันนี้ arc sin นำนี่ arc นำนะครับ อันนี้ sin cos tan นำมันนี้นำนะครับ อันนี้ arc นำนะครับ arc sin ตัดกับ sin arc cos ตัดกับ cos arc tan ตัดกับ tan นะครับ ประมาณนี้ มาโอเค ได้เวลาทำโจทย์หรือยัง เดี๋ยวในส่วนของข้อควรสนใจอื่นๆ ในส่วนของข้อ 3 นะครับ เดี๋ยวจะได้กลับมาในเมื่อตอนที่มันโจทย์ไล่เจอในโจทย์ในลักษณะนี้เนาะ จะเห็นว่า arc cosec cosec กับ sin นะครับ sec กับ cos cot กับ tan ดูมันแบบใกล้เคียงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์นะครับ อันไหนที่ติดขัดจะย้อนกลับมาดู สิ่งที่ควรทราบนะครับ ข้อสังเกตเหล่านี้ในหน้า 130 นะครับ